เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึงสิบนาทีครับไม่ถึงห้านาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบบาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับก็วันนี้มาอยู่กันในเกม Haunted Dorm นะครับผมก็มาอยู่กันในเกมอัปเดตนะครับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสอง นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะโอเคตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญที่เยอะมากๆเลยนะครับผม เหรียญสามารถเอาไปซื้อจิ๊กซอว์ได้นะตรงนี้เหรียญสามารถเอาไปซื้อจิ๊กซอว์ได้นะครับ แล้วก็ ซื้อไอเทมนะครับผมไอเทมในเกมนะถ้าจำไม่ผิด ไอเทมในเกม เดี๋ยวลองไปเล่นดูก่อนนะครับ มันจะมีไอเทมอยู่ข้างในอ่ะนะครับผม ซื้อแล้วก็เหมือนจะสามารถใช้ได้นะ ลองเล่นดูก่อนอุ้ยบ้านนี้ดีกว่า บ้านนี้มันเห็นคนด้วยครับ เห็นไหมมีจินนี่ จินนี่อันนี้ นี่คืออะไรวะเฮ้ย วัด อ๋อมันย้ายได้ด้วย เอออัปเกรด โอเค ชับบี้คอร์ส อัพนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ อัพอัพเตียงนะอัพเตียง มันจะมีอุปกรณ์ให้นะครับถ้าเราเล่นเสร็จนะมันจะมีพวกของให้นะ ผมรีวิวไปหลายคลิปแล้วแหละนะครับก็สามารถไปดูที่คลิปก่อนได้นะ แล้วก็อัพเตียงอีกรอบหนึ่ง ทำตามภารกิจไปก่อนนะ โอเค แล้วก็ เป็นอัพเตียงอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้ก็อัพเตียงไปก่อนนะ นี่ครับผม อ่ะ ตอนนี้ผม รอสักครู่นะครับ โอเค ได้แล้ว อ่ะ ต้องอัพประตูก่อน ก่อนจะอัพประตูต้องเป็น iron door ห้า ต้องเป็นอันนี้ก่อนเหรอ โอเคครับ อยากได้ไอ้นี่อีกอะ ต้อง เอ่อ ต้องซื้อที่ใช้ไฟฟ้านะ ซื้อนี้มาเลยครับ ซื้อที่ทำไฟฟ้ามาเราจะได้ซื้อจินนี่ ซื้อตะเกียง ซื้ออันนี้มาหนึ่ง อัปเกรดไปครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็ Melody Game Control ซื้อมาแล้วนี่ อัพอีกนะ ซื้อแล้วซื้ออีก สำหรับอันนี้ก็ซื้อตะเกียงได้อีกครับ นี่เป็นไง โอ้โห พอไหมเนี่ย ไม่พอ เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันครับ ผมว่าต้อง โอ้โห ทันไหม ทันไหม อ๋อหอ อ๋อหอ กระโดด <laughs> โอ้ย ทำไมมันยากจังวะ เอาดี นี่ฮะ มันสามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับผม นี่ ซื้อได้รัวๆเลยนะครับ โอเค ตรงนี้สามารถใช้ในเกมได้นะครับ เป็นไอเทมเสริมนะ โอเค ซื้อไปก่อน นี่น่าจะเป็นอุปกรณ์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาหรือเปล่า นะครับ อุปกรณ์ต้องขายตั้งร้อยหนึ่งเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวลองดู แล้วก็สามารถสุ่มกาชาได้อีกนะครับผม สำหรับเหรียญนะ เอาไปซื้อตัวละครแล้วก็ skin นะครับผม ซื้อตัวละครแล้วก็ skin ได้ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับวิธีการเล่น ก็สามารถ มันก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งนะครับ โอเค กดต่อเลยฮะ โอเค เอาบ้านหลังเดิมก็ได้ บ้านรังเดิม ขอตะเกียงจินนี่ก่อนเลย นี่ คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ มันใช้กับ hunter เหรอ อันดับแรกก็อัพเตียงก่อนครับ อัพเตียงก่อน อุ๊ย ไหนตรงไหนที่มันใช้ได้มั่ง มาแล้วหรือ นี่ไงล่ะฟัน ซ่อมไปก่อนนะ โห มันแทบตายแล้วน่ะ ผมอัพเตียงก่อนเลยนะ อันดับแรก เออ โคตรดี มีดมันเลือดมันลดเยอะอยู่นะเมื่อกี้นับ ตอนนี้มันยังจะใช้ไม่ได้นะ มันต้อง ต้องมีของก่อนนะครับ ซ่อมไปก่อน โอเค หนึ่งร้อย ประมาณนี้นะ สำหรับวิธีการเล่นนะครับ ก็ไม่ยากนะ สำหรับเกมนี้นะครับ แค่บริหารเงินให้ดีอะนะครับ แล้วก็ มัน มันน่าจะต้องเป็นด่านที่มันสามารถใช้ได้เท่านั้นนะ โอ้โห เกือบ แรงเกิน มันถึงกับหนีเลยฮะ เดี๋ยวสร้างอันนี้มา สองอัน ต้องอัพ อัพไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้ ก็อัปเกรดเตียง แล้วก็เกมคอนโทรล สองร้อย สองร้อยบาท จริงๆมันต้องใช้ได้นะ แต่ว่ามันน่าจะต้องเล่นด่านหนึ่งให้ผ่านก่อนนะครับ ถึงมันจะใช้อุปกรณ์ได้ ซื้อเกมเมโลดี้มา จะได้สายฟ้ามาแล้วก็เอาสายฟ้าไปซื้อพวกแร่นะครับ แร่ก็จะบวกทองให้อีกนะครับผม ทองเราก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ อืม เอามาอัพเตียงก่อนนะครับ ให้มันบูสต์เงินเยอะๆก่อน เราได้อุปกรณ์กันผีมาก็ดีนะ เดี๋ยวมาอัพอันนี้เพิ่มครับ ต้องอัพ steel อัพ อุ้ย repair use ชึก หมดนะ หมด สองร้อยโอเค เดี๋ยวรออัพ โอ้ดูดิ อุ้ย ทันไหมไม่ทันแล้ว เออไปอีกแล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเล่นยากยังไง <laughs> เดี๋ยว ก็คอมเมนต์บอกนะ แต่จริงๆมันก็ง่ายแหละนะครับ แต่ว่าผมบริหารไม่เป็นเองนะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย
ในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังด้วยรักและ fuck you.